แท่นขุดเจาะน้ำมัน Deepwater Horizon เป็นแท่นขุดเจาะแบบกึ่งจมกึ่งลอย บริษัท BP ควบคุมการทำงาน อยู่เหนือหลุมน้ำมันซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายก่อนการปิดหลุม ลูกเรือบนแท่นทั้งหมดต้องทำการทดสอบความพร้อม เพื่อจะทำการย้ายแท่นขุดเจาะไปที่หลุมอื่น บริเวณใต้น้ำปากหลุมน้ำมัน จะติดตั้งอุปกรณ์และเครื่องจักรบนพื้นท้องทะเล เรียกอุปกรณ์นั้นว่า BOP Blowout Preventer ใช้ป้องกันน้ำมันรั่วขึ้นไปบนแท่นขุดเจาะ ชุดแรกอยู่ด้านล่างสุดเรียกว่า pipe ram มีทั้งหมด 5 ตัว ถ้าเกิดมีน้ำมันล้นหรือ pressure เกิน วาล์วทั้ง 5 ตัวก็จะตัดการทำงาน ส่วนอีกชุดหนึ่งเป็นซีลยางอยู่ด้านบน เรียกว่า Annular Preventer ระหว่างการทำงานเกิดความดันเพิ่มขึ้นในหลุมอย่างรวดเร็ว โคลนพุ่งขึ้นมาบนแท่นขุดเจาะ โอเปอเรเตอร์บนแท่นก็ใช้ ram หยุดการทำงาน และโคลนที่พุ่งขึ้นมาก็หยุดล้น แต่ความจริงแล้ว ram ทำงานแค่ตัวเดียวจากทั้งหมด 5 ตัว แรงดันมากเกินไปทำให้ท่องอ และเกิดการรั่วขึ้นไปอีก พร้อมกับก๊าซมีเทนพุ่งขึ้นไปตามท่อ ตรงไปยังแท่นขุดเจาะ Deepwater Horizon เกิดการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรง จากการระเบิดทำให้เกิดเพลิงไหม้ไปอีก 2 วัน และมีผู้เสียชีวิต 11 คน ส่งผลต่อมลพิษทางสิ่งแวดล้อมมหาศาล